การแข่งขันฟุตบอลมิราเคิลไทยยูธลีก 2017 ครั้งที่ 3 ประจำปี 2560 รุ่นอายุไม่เกิน 14 ปี The Rabbit Junior บางกอกกล๊าส FC ชุดอายุ 13 ปี มีคิวบุกไปเยือน BBC กรุงเทพคริสเตียน ที่สนามโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย โดยแข่งขันกันครึ่งละ 35 นาที เริ่มเกมเปิดฉากได้เพียง 6 นาที อันธนีธรรมเนียมหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงให้เจ้าถิ่นออกนำไปก่อนอย่างรวดเร็ว 1-0 จากนั้นเป็น BG Junior ที่ครองบอลได้เหนือกว่า และมาได้ฟรีคิกในนาทีที่ 25 ศตวรรษลีลา ปั่นบอลข้างกำแพง บอลเกือบเสียบเสาแรก แต่นายด่านเจ้าถิ่นยังปัดออกมาได้ บอลมาเข้าทางณัฐกิจละอองชัยได้ซ้ำ ส่งบอลเข้าไปตรงตะข่ายให้ BG ตามตีเสมอเป็น 1-1 ก่อนหมดเวลาเพียงนาทีเดียว แข้งจิ๋วชงโคที่เน้นบอลโยนมาได้ประตูขึ้นนำอีกครั้ง จากจังหวะซ้ำจ่อๆของวงศกรทองสุขพิมพ์ หลุดเข้ามายิงให้กรุงเทพคริสเตียนออกนำอีกครั้งเป็น 2-1 พร้อมกับหมดเวลาครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ ครึ่งหลัง BG Junior เปิดเกมบุกเข้าใส่ทันที กระทั่งนาทีที่ 48 ธนกิจละอองชัย เปิดเตะมุมไปที่เสา 2 ให้ณัฐกิจบุตรสิงห์โฉบเข้ามาโหม่งเน้นๆ ให้ BG Junior ตามตีเสมอได้สำเร็จ 2-2 จากนั้นทั้งสองทีมเริ่มสาดบอลโด่งเข้าหากัน จนนาที 64 กรุงเทพคริสเตียนสวนกลับทางฝั่งขวา ธนพัฒน์สุกรที่ลงมาเป็นตัวสำรองสอดเข้ามาแปรบอลไปติดเซฟ แต่ยังไวพอตามมาซ้ำไม่พลาด เป็นประตูชัยให้ BBC กรุงเทพคริสเตียนเปิดบ้านชนะบางกอกกล๊าส FC 3-2 แต่ BG Junior ยังคงนำเป็นจ่าฝูง โดยมี 28 คะแนนจากการลงสนาม 12 นัด ชนะ 9 เสมอ 1 แพ้ 2 ทิ้งห่างอันดับ 2 อย่างการท่าเรือ FC ที่ลงสนาม 13 นัด มี 27.5 คะแนน โดยนัดต่อไป The Rabbit Junior จะเปิดสนามยามาโอกะฮานาสกะ อะคาเดมี่คลอง 4 รับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ด ในวันที่ 15 มีนาคมเวลา 17 นาฬิกา